ครับตอนนี้ก็ เอาหญ้ามาเพิ่มให้อีกแล้วนะครับผม ตัดเมื่อกี้หน้าบ้านเมื่อก่อนมันเครื่องตัดหญ้ามันเสียครับ หญ้าก็เลยยาวมากเลยก็เลยได้หญ้าเยอะเลยทีนี้ เพิ่งซ่อมได้ครับ กินอย่างเต็มเหนียวเลยนุ่มๆ นี่ครับ ใบมงใบไม้ก็กินได้ครับหมูป่าครับผมเลี้ยงไม่ยากครับ เราควบคุม จำนวนให้พอเลี้ยงได้อาหารพอครับ มีกินแต่มันก็ไปหากินของคนอื่นนะครับ ความพยศของหมู นี่ครับของมันก็มีนะครับแต่มันก็พยายามไปหา พยายามเหลือเกินที่จะไปแย่งของคนอื่นครับ กองใครกองมันเยอะแยะ งาแห้งก็กินของของหมูนะพยศคัก นี่ครับฝั่งนี้ก็กินแบบเรียบร้อยนะครับสาวๆ อันนี้ที่ ซื้อที่ปรับมาใหม่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้มันหักนะครับปรับไม่ได้ ได้แต่มุมตรงอย่างเดียว นี่ซื้อแล้วเขาส่งมาให้แล้วเมื่อวาน ก็ใช้ได้เลยทีนี้ มันแตกนะครับ นี่ก็ไม่น่าทนหรอกครับแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ สมกับครีเอเตอร์รายได้น้อยของเรา โอ้นี่ครับกินเปลือกไม้นะครับ โอ้ผมต้องเอากิ่งนี้มาให้แล้วต้นนี้มีเยอะแยะจริงๆผมนึกว่ามันไม่กิน ไหนได้มันชอบนะ อืมดูพยายามเหลือเกิน ของคนอื่นนะนะมันชอบใบนี้เนาะ โอ้ มีเยอะเลยต้นเนี้ยเดี๋ยวตัดกิ่งมาให้มันกิน ต้นใหญ่ๆก็มีครับเท่าขาก็มี ผมไม่รู้ว่ามันชอบกิน เห็นแต่เขามาตัดไปให้แพะให้แกะ อ๋อสายพันธุ์เดียวกันก็เลยชอบเนาะ นี่ครับผมมีเยอะแยะเลยเนี่ยต้นพวกนี้นี่ นี่ครับนี่นี่ต้นพวกนี้สูงๆเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ง่ายเลยครับ มันชอบกับกินหญ้าอีก ไปแย่งอาหารกันนะ ตามธรรมชาติ ได้งานครับวันนี้ตัดหญ้า อาหารหมูเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตัดอีกที ตอนกลับมันเย็นครับตัดไม่ทันมันเผื่อให้อาหารหมูมืดก่อน เครือถั่วฝักยาวมันน่าจะกินแต่มันไม่กิน แปลกมากเลย เดี๋ยวผมไปหักให้มันก่อน นี่ครับเห็นแย่งกันมากเดี๋ยวจะให้มันเลยเต็มๆเลยมันจะกินไหม เอาลองดูดิจะกินไหม เอามาให้เต็มๆละ เดี๋ยวเขาชอบกินนะครับ นี่ มีหน้าเลยไปแย่งเพื่อนอยู่ เขาชอบกินเนาะ โอ้ถ้าชอบนี่ไม่เยอะไม่ไม่อึดบ่อยากครับพี่น้อง ปลายต้นครับ มันคล้ายๆตะขบนะแต่มันไม่ใช่ เป็นไม้โตเดียว อืมมันชอบต้นนี้จริงๆครับ ดูเจ้ากิฟเพนก็เหมือนกันครับคาบนี้ละ คาบนี้มาแอบกินอยู่ตรงนี้ มันน่าจะอ่อนหรือว่าหวานหรือเปล่า นี่ครับเจ้า เอฟ สิบหก ก็กิน กินใหญ่เลย แต่น้ำต้องอย่าขาดนะครับเพราะน้องเขากินหญ้ากินนะเขาต้องกินน้ำ เสริม นั่นนะครับพอกินหญ้ากินอะไรเสร็จเขาก็จะไปกินน้ำนะครับ อ่าร้อนก็จะ นั่นแหละนอนหมักโคลน นอนหมักโคลน ทำน้ำให้มันหกใส่โคลนแล้วก็นอนตามธรรมชาติผมก็เห็นสัตว์ในสวนสัตว์ ทั่วไปก็คือกันครับพวกกวางพวกอะไรก็ทำให้น้ำมันคว่ำแล้วเขาก็นอนหมักโคลน ดูดูดูครับฉลาดนะ กวาดน้ำกวาดน้ำกวาดน้ำให้หก เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้เขากันครับ เติมน้ำให้ก่อนครับ น้ำอย่าขาดนะครับผม อากาศมันร้อนช่วง กลางวันร้อนกลางคืนหนาว อีเส้นนี้มันชอบน้ำครับรดน้ำมันมันก็เฉยนี่ ชอบให้เราอาบน้ำให้สบายเป็นขี้ร้อนมันอ้วนเป็นหมูขี้ร้อนเลย อาบน้ำไม่ลูกอาบน้ำเลย ส่วนตัวอื่นนะไม่ค่อยอาบ เนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยรดน้ำใส่นี่วิ่งหนี เอาเอาหน่อยลูกเอาหน่อย